สวัสดีครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกมศึกชิงปราสาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราจะมารีวิวตัวกันนะ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ก็ไม่ใหม่มากนะผมก็เก่ามานิดนึงละ ก็คือสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมก็จะเป็นเจ้าตัวDespotic Maestro นะครับผมก็จะเป็นผมขอเรียกว่าพ่อมดละกันพ่อมดในเสียงเพลงละกันเสียงดนตรีนะก็สำหรับตัวนี้นะผมก็ถือว่า skill ใช้ได้นะผมลองเอาไปเล่นมาดูนะแล้วก็ถือว่าแบบเป็นสายที่แบบคอยช่วยเพื่อนได้ดีพอสมควรเลยนะครับผมก็ตอนนี้ผมอัพไปอยู่ที่ร่าง2นะยังไม่ถึงร่าง3นะเพราะว่าตัวซ้ำผมไม่มีนะผมตัวซ้ำผมไม่มีนะ ฮะ นี่กดตรงนี้กดผิดกดผิดผมได้แค่ร่าง2นะตัวซ้ำผมสุ่มฟรีได้มานะน่าจะวันไหนสักวันนึงนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ต่างๆของเจ้าตัวนี้นะคือตอนเนี้ยผมอัพ skill ของเจ้าพ่อมดพ่อมดตัวนี้นะผมพ่อมดเสียงพ่อมดแห่งเสียงเพลงนะตัวนี้ไปที่เวล10แล้วนะครับผม skill มันดีจริงนะก็เลยแบบต้องอัพไปที่เวล10หน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้าพ่อมดแห่งเสียงเพลงตัวนี้กันดีกว่านะครับก็นี่อันนี้เป็น2ตัวที่อัพเข้ามาใหม่นะ โอเคก็จะอยู่ตรงนี้ปุ๊บ นี่ที่เวล10นะผมเดี๋ยวเราดู skill ของเจ้าตัวนี้กันเลย คือ skill ของเจ้าตัวนี้นะฮีโร่นะครับผมตวัดไม้นะผม ทำให้นะผม3ฮีโร่ศัตรูแบบสุ่มนะเป็นใบ้นะผมและลดความเร็วในการโจมตีและ movement speed ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ลง 60% นะผมทั้งหมดเป็นเวลา3วินาทีรวมทั้งนะผมทำ damage จริง เทียบเท่า 920% เลยนะผมรู้ว่าโดนแรงมากเลยนะอัพที่เวล10นะผม กับแต่ละเป้าหมายนะผมก็คือจะโดนทั้งหมด3ตัวไหมใช่ปะ โดน3ตัวนะครับผม ฮะแล้วก็ วงเล็บนะผมหากฮีโร่นี้นะหากฮีโร่เป้าหมายนะผมหรือของศัตรูเนี่ยต้านทานใบ้นะผมก็คือมีต้านทานใบ้นั่นเอง มันจะโดน damage จริงนะครับผม คูณ4เข้าไปเลยจากที่มันจะโดน920ใช่ปะถ้ามันต้านทานใบ้มันจะโดน920คูณ4เข้าไปนะผมก็คิดเอาเองนะโดนเท่าไหร่นะเกือบ 2,000 นะครับผมถ้าว่า 2,000 กว่าเลยมั้ง โอเคก็จากนั้นนะครับผมก็ไล่บทเพลงนะเป็นเวลา5วินาทีนะครับผมแก่ unit พันธมิตรก็คือฝ่ายเดียวกับเรารวมถึงตัวมันเองด้วยนะครับผมที่มีเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำที่สุดนะครับผมวงเล็บ unit เป้าหมายนะผมจะได้รับความเสียหายจะไม่ได้รับความเสียหายไม่สามารถเคลื่อนที่ไม่โจมตีไม่ใช้ skill หรือได้รับ boost รวมถึงสถานะอื่นๆจาก skill รองหรือว่าเหรียญตานั่นเองนะครับผมขณะที่บทเพลงนี้มีผลอยู่เดี๋ยว skill เนี้ยเราจะไปลองให้ดูนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ และนะครับผมฟื้นฟู HP เป้าหมายหรือว่าพันธมิตรฝ่ายเดียวกับเรารวมถึงตัวมันเองด้วยนะ ถ้ามันใช้ skill กับตัวมันเองนะครับผมก็เทียบเท่า 11% ของ HP สูงสุดนะครับผม cooldown ที่ 7 วินาทีฮีโร่นี้นะครับผม ต้านทานการถูกลดพลังงานและความเสียหายที่ได้รับลง 70% ถือว่าดีมากเลยนะครับ ไม่มีทางโดนลด N นะครับผมตัวนี้แล้วก็ได้รับความเสียหายเนี่ยลดลงตั้ง 70% เลยไงถือว่าเป็นแบบสายแท้งได้เลยนะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นสายโจมตีไกลนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูประวัติมันก่อนแล้วกันประวัติของเจ้าตัวนี้นะ ก็สำหรับเจ้าตัวพ่อมดตัวนี้นะครับผม ในฐานะผู้คุมกฎแห่งPostic of Learning นะครับก็เจ้าตัว Despotic Maestro นะครับผมยินดีที่จะแบกรับภาระความรับผิดชอบ เขาสนุกกับการแสดงผลงานเพลง Sonata of the Rain ในเวลาว่าง และในระหว่างการต่อสู้เขามักจะ พูดคำว่าฟังคำสั่งของฉัน และทำการควบคุมการบรรเลงเพลง ลูกน้องของเขามักจะเครียดกับความเข้มงวดของเขาแม้ว่าบทเพลงหรือผลการต่อสู้ที่ออกมานั้นจะไร้ที่ติก็ตามเป็นแบบเหมือนน่าจะเป็นศาสตราจารย์แม้เพราะว่ามีลูกน้องหรือลูกศิษย์ด้วยนะครับผมน่าจะเป็นแบบหัวหน้าศาสตราจารย์อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ก็ อันนี้จะเป็นร่าง2นะร่างแรกจะออกแนวสีฟ้านะถ้าเป็นร่าง2นี้ก็จะแบบ สีแดงๆออกสีแดงๆแล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูอะไรกันดีดู skin หน่อย skin นะผม skin นะอันนี้จะเป็นร่างต้นนะถ้าเรามี skin นะนี่จะออกแนวคล้ายแบบ คือเท่อะมันออกแนวแบบ dark ดีนะครับผม ก็ถ้าเรามี skin นี้นะจะช่วยพลังโจมตี400และเลือดอีก 10,000 นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดู skill รองกันหน่อยสำหรับตัวนี้นะ skill รองหรือเหรียญตาเนี่ยสามารถใส่ได้หลายอย่างนะมันใส่ได้หลายอย่างมากจะใส่พวกแบบเพิ่มเลือดหรือว่า ของตีแรงก็ได้นะครับผมสามารถใส่ได้หลายอย่างมากนะตัวเนี้ยก็แต่ว่าที่ผมใส่นะผมใส่เป็นเหรียญตีไวนะคือเพิ่มความเร็วในการโจมตีขึ้น 30% เพราะว่าตัวเนี้ยมันตีช้า <laughs> มันตีช้าผมเลยใส่นี้ให้มันแบบตีไวๆจะได้แบบใช้ skill เร็วๆนะครับผม โอเคแล้วส่วนเหรียญตาเนี่ยเหรียญตาผมใส่เป็นเหรียญอันนี้นะก็คือเมื่อโจมตีนะผมทำ damage จริง 175% เลยก็คือเอามา combo กับ skill ของมันนั่นเองนะผมที่สร้างความเสียหายจริงนะครับผมให้แบบแรงขึ้นไปอีกนะใส่เป้าหมาย2ครั้งนะผม cooldown ที่3วินาที เมื่อถูกโจมตีนะจะเปลี่ยนความเสียหายที่ได้รับเป็นเลือดนะครับผม ได้ 1.5 วินาที cooldown ที่5วินาทีนะครับผมนี่ก็เอามาช่วยตัวมันเองนะแต่ว่าตัวมันก็เก่งนะตัวมันถือว่าเลือดเยอะมากเลยนะเลือดตั้ง 300,000 กว่าคือเยอะเยอะมาก เยอะเยอะกว่าตัวนี้อีกมั้งเนี่ยไอตัวนี้เลือดแสนกว่าๆนะแต่ตัวนี้เลือดปลาไป 300,000 เนี่ยนะแต่ damage ก็ถือว่าแรงนะครับผมตั้ง 9,000 เนาะโอ้โหปัดแรงอะไรขนาดนั้นไอ้ 9,000 ก็หมื่นอ่ะ9,000 ดิ แรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับผม ผลรวมโบนัสนะก็สามารถดูกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับผมอุปกรณ์นะ อุปกรณ์นี้ก็จะอยู่ใน หน้ารูปขวานอันนี้นะครับผมก็ ผมใส่เป็นอันนี้ให้มันนะ ก็คือรูปสายฟ้านะคือเมื่อถูกโจมตีนะผมมีโอกาส 18% นะครับผมเปลี่ยนความเสียหาย ไม่ใช่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสร้าง ความเสียหาย 480 และทำให้ศัตรูไม่สามารถมองเห็นได้เป็นเวลา 1.6 วินาทีเมื่อถูกโจมตีนะผม cooldown ที่ 9 วินาที อันนี้ก็เอามาแบบทำให้เวลาแบบถูกโจมตีได้แบบตายยากขึ้นนะครับผมตัวนี้นะ โอเค ก็สามารถเปลี่ยนก็ได้นะ ถ้าใครไม่ชอบก็เปลี่ยนได้นะผมสามารถเลือกชุดเปลี่ยนได้นะ ว่าจะเอาชุดไหนหรือจะใช้เพชรก็ได้นะครับผม โอเค แต่ผมเอาอันนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปดู skill ของเจ้าตัวนี้ดีกว่านะผมว่ามันเป็นยังไงนะ ขอลองกับแบบอันไหนที่แบบเห็นชัดดีเอาอันนี้ละกันด่านปกตินั่นแหละ อันนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ขอดูมันใช้ skill นะครับผม ปึ๊บ อันนี้ตัวมันโดนโจมตีอยู่นะ เมื่อมันใช้ skill มันจะโดนโจมตี3เป้าหมายนะผม ที่ใช้ skill แบบนี้เห็นไหมจะมีอันนี้พุ่งไปโดน3ตัวนะผมทำให้ติด ใบนะครับผม และลดความเร็วในการโจมตีและการเคลื่อนที่นะครับ และอีก skill หนึ่งก็คือที่สร้างเสียงดนตรีอ่ะที่จะทำให้แบบ ตัวพันธมิตรฝั่งเรานะผมไม่ถูกโจมตีไม่ขยับไม่เดินอะไรเลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคอยดูนะปุ๊บเห็นไหมตัวมันจะอยู่นิ่งๆเลยนะครับผมและจะตัวมันจะไม่ถูกโจมตีเลยนะเห็นไหมเลือดจะไม่ลดขึ้น0-0เลยนะครับผม และจะช่วยเด้งเลือดด้วยนะครับผม11%นะครับผม ปึ๊บ นี่ถือว่าเป็นสาย sup ที่ใช้ได้เลยนะตัวนี้นะ เนี่ยแบบเห็นไหมแต่ตัวมันจะแบบถ้ามันโดน skill ของมันเองนะที่เป็นรูปโล่เสียงเพลงเมื่อกี้ตัวมันจะไม่ขยับเลยนะ ไม่โจมตีไม่ใช้ skill ไม่อะไรเลยนะครับผม เดี๋ยวคอยดูตอนที่มันใช้กับเพื่อนนะ ก็ผมจะลงเจ้าตัวนี้ไปแล้วกัน นี่ มันสามารถใช้กับเพื่อนได้นะผมแต่ใช้กับตัวพันธมิตรที่เลือดน้อยที่สุดเท่านั้นนะ โอ้ยตายก่อนไหมวะเนี่ย เดี๋ยวน่าใช้ทันอยู่ ปึ๊บ เอาเฮียตาย <laughs> เฮ้ยตายเฉยเลยเดี๋ยวตะกี้นี้มันโดนระเบิดมันโดนระเบิด ใช้เป็นไป ตายเร็วไปหน่อยตายเร็วไปหน่อยไม่ทันใช้ skill เลย โอเค ลงตรงนี้ก็แล้วกัน ปึ๊บ คอยดูนะคอยดูนะ มันจะใช้เลือดมันใช้ skill กับตัวที่เลือดน้อยที่สุดเท่านั้นนะครับผมเห็นไหม เรื่อยๆก็เด้งขึ้นเรื่อยๆนะทีละ 9,000 นะครับผมถือว่าดีมากเลยนะ ปึ๊บ เห็นไหมตัวข้างในตายหมดแล้วนะ ก็ตัวข้างในอ่ะมันจะโดนแบบ skill นะผม skill อันเดียวลองฐานอันเดิมดิอันนี้ปะ นี่คอยดูนะคอยดูนะ มันจะมี skill ที่โดน3ตัวนะผมมันจะโดนเฉพาะ เป้าหมายฮีโร่ฝั่งศัตรูเท่านั้นนะครับผมจะไม่โดนแบบพวกทหารรับจ้างพวกนี้นะเห็นไหมจะยิงออกไปโดน3ตัวนะครับผมปุ๊บ โอเค ปึ๊บ ไอสายฟ้าที่ผ่าเมื่อกี้น่าจะเป็น skill จากอันนั้นนะผมไอ จากอะไรวะกูลืม <laughs> จากคลังอาวุธจากอันนี้นะครับผมอันนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ skill ของเจ้าตัวพ่อมดแห่งเสียงเพลงของตัวนี้นะก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ผมว่าเอาไปตีบอสเหมาะมากเลยนะจริงๆมันแบบถ้าเราแบบลงตัวสายแทงที่ตีใกล้ไปอย่างหัวกะโหลกอะไรเงี้ยเอาไปแทงนะแล้วแบบมันใช้ skill โล่นะก็เอาไปใส่แทงดีๆได้เลยคือตัวมันจะไม่โดนโจมตีเลยถือว่าดีมากเลยนะอันเนี้ย เอาบอกเหมาะเอาไปตีบอสเหมาะลง arena ก็น่าเหมาะนะครับผมน่าเหมาะนะลง arena ส่วนลง wave เนี่ย ก็ ไม่เชิงว่าเหมาะมากนะผมว่าไม่น่าเหมาะเท่าไหร่นะลง wave นะทั้ง wave มังกรแล้วก็ wave อันนี้เลยนะครับผม wave อะไรวะ wave อันเนี้ย ก็ไม่ค่อยน่าเหมาะนะผมว่าลง wave เอาไปลงตีบอสผมว่าเหมาะสุดละ กันบ้านก็ไม่น่าเหมาะลงปล้นก็น่าจะพอใช้ได้อยู่นะลงปล้นนะ <laughs> มั้งนะครับผม ก็ ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัว พ่อมดเวทตัวนี้นะผมพ่อมดแห่งเสียงเพลงสิตัวนี้นะก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะผมว่า skill มันแบบ พลิกแพลงได้หลายอย่างนะ จะไปใส่เหรียญตาหรือ skill รองอย่างอื่นก็ได้นะผมแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าแบบไหนดีกว่านะแต่ส่วนตัวผมจะใส่แบบนี้นะเพราะว่าผมคิดว่าอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะละสำหรับผมนะ ก็ สำหรับรีวิวเจ้าตัวนี้ก็เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่านะครับผมก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดกันใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ก็จบไปแค่นี้ดีกว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะผมถ้าเข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ